เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งฮังนก น่าสิเป็นฮังนกกระจิบพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแนวนี้ก็คือสิบ่แม่นฮังนกอย่างอื่น ฮังนกกระจิบนี่แหละพี่น้อง แต่ยอมรับว่าความสามารถของนกตัวน้อยๆ นี่ โอ้ สุดยอดพี่น้อง กว่าสิได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมาสร้างฮังของเจ้าของ บ่แม่นนกน้อยแต่ทำรังแต่พอตัวเด้ บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย เข้าใจผิดเด้พี่น้องเอ้ย นกน้อยๆ นี่แหละเฮ็ดฮังแบบอลังการงานสร้างนะ หลายๆ คลิปที่ผมเคยถ่ายให้พี่น้อง นกตัวน้อยๆ นี่สุดยอดกว่านกอันที่ตัวใหญ่ๆ เด้พี่น้อง นกตัวใหญ่ๆ ส่วนมากบ่ค่อยเฮ็ดฮังแบบอลังการอีหยังดอก นกกระแตแต่แวด นกตีนเทียนนี่ แล้วแต่สิไข่เลยครับ แต่ว่านกอันนี้บ่แม่นเด้พี่น้อง สร้างฮังได้แบบ เบิ่งดูพี่น้อง พี่น้อง ผมสิพยายามบ่ให้ซูนฮังเด้อพี่น้องนะ นกอันนี้ขี้ลักอยู่เด้พี่น้อง มีหยังนิดๆ หน่อยๆ หนีฮังเลยเด้พี่น้อง เอา เบิ่งโดยสายตาอยู่ข้างในนี่มีประมาณสามฟองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิใส่กล้องซูมไปให้พี่น้องเบิ่ง เอา โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งฮังนกกระจิบ ฮังนกน้อยๆ นะครับ คือสิบ่ได้ตั้งกล้องนะพี่น้อง เพราะว่านกอันนี้เข้าฮังยากอยู่เด้พี่น้อง เฮิงๆ เพิ่นจั่งเข้ามาเทื่อหนึ่ง เอา โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย